ใส่สองนิ้วมันพุ่ง
ตัวนั้นมันว่าเสียผมไหลลงผมมันว่าล้นถังลงผม แห้งมันบ่แห้งมันบ่แห้งมันล้นถัง
ครับก็สำหรับคลิปติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ก็ดูมา สองสาม คลิปแล้วครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายอ่า เราก็จะมาดูว่า อ่า control ดูอะไรได้บ้างครับ เนี่ย ก็เราก็กดตรงลูกศรตัวนี้ครับ กดเลื่อนดูอ่าดูอะไรได้บ้างครับ ก็จะดูโวลต์ จะดูได้ สามสี่ อย่างนะครับ ลองลองกดดูครับ
อันนี้เราก็จะดูได้สี่อย่างครับ สี่อย่างก็คือโวลต์ดูโวลต์ ดูโวลต์ของโซลาร์เซลล์แล้วก็ อันนี้ อาร์ พี เอ็ม อาร์ พี เอ็ม ก็คือความเร็วรอบของปั๊ม สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กว่ารอบอ่า แล้วก็อันนี้คือกระแสของปั๊ม นี่ ที่เป็น A คือกระแสแล้วก็ สี่จุดหก แอมป์ อันนี้คือวัตต์วัตต์กำลังวัตต์ของ
อืมหวานอยู่
เอ่อแสงแดด เดี๋ยวเราก็จะไปดูน้ำกันนะครับ ดูน้ำ ว่า แดดแค่นี้จะแรงแค่ไหน อันนี้คือแสงแดดตอนเก้าโมงนะครับ น้ำก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ครึ่งท่อมาครึ่งท่อ ถ้าช่วงเที่ยงเที่ยงนี้ก็จะเต็มท่อครับ อันนี้แดดอ่อนๆอยู่ ครับ โอเค ก็ถือว่าแรงอยู่เนาะ ช่วงแดดช่วง เก้าโมง แดดอ่อนๆ
นี่ก็แดดแรงขึ้นมาหน่อยครับ ช่วง สิบเอ็ดโมง แต่ยังไม่เต็มที่ครับ ก็เห็นได้ว่าเต็มท่อแล้วครับ เริ่มน้ำเริ่มเต็มท่อแล้ว ครับ ก็ชุดนี้เราก็ได้ต่อระบบเรียบร้อยครับ ต่อเข้า สามทางแล้วก็ต่อขึ้นแท้ง แนะนำถ้าต่อแบบนี้อย่าปิดวาล์วอีกทางใดทางหนึ่งนะครับ เพราะว่า
นี้ท่อสองนิ้ว
ปั๊มเราจะพังได้
ท่อสองนิ้วเราก็ลดลงมาเหลือนิ้วหนึ่ง
นี้ท่อสองนิ้ว
ท่อสองนิ้วเราก็ลดลงมาเหลือนิ้วหนึ่ง สองทาง เพื่อ แยกขึ้นถัง อันนี้เป็นท่อเดิมนะ เป็นข้อของเดิม ของเดิมจะเป็นท่อนิ้วหนึ่ง
ใส่สองนิ้วมันพุ่ง
ตัวนั้นมันว่าเสียผมไหลลงผมมันว่าล้นถังลงผม แห้งมันบ่แห้งมันบ่แห้งมันล้นถัง
<laughs>
ครับส่วนคลิปติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดตั้งปั๊มน้ำก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็ ฝากติดตาม ช่องช่างทำไปทั่ว ก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ